ทุกคนจำครูกายแก้วได้ไหมครับ ครูกายแก้วโด่งดังจากการที่ไปติดอยู่ที่สะพานลอยบริเวณโค้งนะครับศาลอาญารัชดาตรงนั้นเนี่ยรถติดสนั่นหวั่นไหวครับ กว่าจะเคลื่อนย้ายครูกายแก้วได้เนี่ยจนครูกายแก้วเนี่ยโด่งดังอยู่พักหนึ่งตอนนี้เงียบไปแล้วนะครับ ไปยืนอยู่แถวแยกห้วยขวางนี่แหละครับ แถวไนท์บาซ่าแถวนั้นนะครับ ปรากฏว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ครับมันมีรูปปั้นยักษ์เนี่ยติดคานสะพานลอยอีก จนหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยคอนเทนต์หรือเปล่าเนี่ยนะครับคุณจะให้ดังเหมือนครูกายแก้วหรือเปล่า รูปปั้นนี้ครับทำรถติดยาวบริเวณถนนพระราม9ครับรูปปั้นนี้คือรูปปั้นยักษ์นะครับเป็นยักษ์กุมภกรรณ เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าจะเอาไปแสดงโขนที่ศูนย์วัฒนธรรมแต่ปรากฏว่ามันมาติดคานสะพานลอยเนี่ยครับทำให้รถเนี่ยติดยาวเหยียดอย่างหนักเมื่อวานที่ผ่านมานะครับทั้งรูปปั้นนางยักษ์รูปปั้นหนุมานนี่ครับเหตุเกิดบริเวณสะพานลอยคนข้ามหน้าปากซอยพระราม 9/17 นายประดิษฐ์เจริญบุญครับหนุ่มจับวินรถจักรยานยนต์เบอร์6นะครับหนุ่มคนที่ขับวินรถจักรยานยนต์เบอร์6ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปภาพและผู้ที่โพสต์ลงโซเชียลนะครับจากการสอบถามนายประดิษฐ์นะครับบอกว่าขณะที่รถเทรลเลอร์บรรทุกรูปปั้นหุ่นนางยักษ์กับรูปปั้นหนุมานลงมาจากสะพานข้ามแยกพระราม9ตัดประดิษฐ์มนูธรรม ช่วงปลายหัวของรูปปั้นนางยักษ์เนี่ยก็มาติดอยู่บริเวณใต้สะพานลอยคนข้ามหน้าปากซอยบริเวณถนนพระราม9นะครับ รถติดยาวเหยียดครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยทางเจ้าที่ได้นำรถเครนมายกรูปปั้นนางยักษ์ลงพร้อมกับเคลื่อนย้ายรถเทรลเลอร์เข้าข้างทางและยกรูปปั้นนางยักษ์ขึ้นแต่ขณะที่ทำการยกสายพานที่ยกรูปปั้นเนี่ยไปเกี่ยวทำให้เกิดการหักก่อนจะนำไปติดตั้งไว้ที่ศูนย์วัฒนธรรมถนนเทียนร่วมมิตรเพื่อจะตั้งโชว์ในงานแสดงโขนรามเกียรติ์ตอนกุมภกรรณทดน้ำนี่ปรากฏว่ามันมาติดสะพานลอยไม่รู้ว่าเจ้า โขนเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าหนุมานเจ้ายักษ์อะไรเนี่ยจะดังเหมือนครูกายแก้วหรือเปล่าครับ